มาเลยมันถอดเสื้ออะไรอีหอกหัก โอ้โห ลายอุ้ยเอ้ย มึงถอดพระออกได้ไม่ใช่หรอกกูขี้เกียจไอ้นี่เดี๋ยวมาดูดิเอาพระมาดูดิ แม่ชอบยิงไอ้พระเครื่องนะ
ผมว่าจะเอาง่างให้อาจารย์อยู่
จริงเหรอโอ้ตายฮะ
ผมมีง่างอยู่3 ตัว
อ๋อนี่อันนี้ก็ไตเมลแล้วไอ้หายขอบคุณมากเลย คันเนตรนั่งขัดสมาธิเลยหนู หลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐรุ่นไหนไม่ได้ศึกเลย คนไหนคนไม่ใช่คนเพชรด้วย
ไม่ใช่ครับ
เอาไป นี่ เอานะ หันหลังมาเลย นั่งขัดสมาธิเด้อโอ้โหคือพับเลยที่ไหนมันหลายที่เลยใช่ไหมเนี่ยหลายสำนัก
พ่อปู่ฤาษีตาไฟโคราชครับ
อ๋อของทางคนโคราชหมดเลย หมูสีตาไฟเป็นฤาษีใช่ไหม ครับตา โสโหยมะมันสัพพะ กระยะกันสันตันกึ่งกรันกึ่งกระยะ นาสองสองสองสายโยโสยุตถะนามะแห่งนามะทั้งหลาย น้ำลมไฟ ยันนามะปะทะลมน้ำลมไฟนามะแห่งนามะทั้งหลายกระยังต่างๆนะ นามะแห่งนามะทั้งหลายนะเราคือกำลังอีกกำลังกูถึงการที่เป็นการกายวาจาก็ดีใจก็ดีนะอะไรกันต่างๆนะที่เสมอเสมอไปกันนะกึ่งกลางตั้งแต่ตุโกจาสัพพัสสัพพังตึกกึ่งกึ่งกระ ตุโกสัพพโกจาสัพพังวิกึ่งกระเร สติสัตตะสัตตะสัตตะจตุสัตโกจาสัตตังสิงตังวิกึ่งกระเรโอนะมานะกลับมากลับมานะกลับมานะกลับมาลงล่างนะกลับมานะกลับมากลับมานะกลับมาให้หมดนะกลับมากระได้กันนะกิจสันตังคือกันนึกถึงกระเรนะกลับมาตังขึ้นขึ้นเอากลับมาให้หมดนะกลับมานะกระไรเกียนตังกึ่งกันสันตังตึงกระเร สันตังตึงกระเรเอาไม่ต้องกันนะเต็มที่เลยเอามาจะสันตังตึงกระเรยสตุดจะตะตะมุตะตะตุปัญจตะตังตังตังสิงตังตึงกระเรอุดมาสติตึงตึงกระเรยนะคือตึงกระเรสัพสัตตะสัตตะมาตึงกระเรเอากลับมากลับมากลับมาให้หมดนะเลยกายก็ดีวาจาก็ดีที่มันเคยผิดพลาดไปนะกลับมาให้หมดกลับมาเอา กลับมาให้หมดเอา กลับมาให้หมดไหมกลับมาให้หมดเอาดูที่สันตาเสสสัตนะไม่คือกรึงกระเอากลับมากลับมาให้หมดนะเอาเจอตุสัตตสัตตสัตตกรึงสัตตนานะลูปังทั้งหลายเอา ให้หมดเลยเอากี่องค์กี่แรงต่างเอากลับมาให้หมดกลับมาให้หมดกลับมาให้หมดกลับมา กลับมาให้หมดเลยกลับมาให้หมดกลับมา เอาให้หมดเลย เอา ให้หมดเอา ให้หมดเลยเอา เอา เอาให้หมดอ่ะ เอา เอาให้หมด แล้วกลับมาให้หมด กลับมา อันนี้กูไม่ได้สักให้เขากูแค่เรียกมาเฉยในบางอย่างนั่นเองนะ เขาก็นับถือครูบาอาจารย์ของเขาแหละนะแต่เขาอาจจะมีเวลาไปกูก็แค่ นะ ดึงให้เขากลับเข้ามา เอาไปมึงสบายสบาย
ร่ำรวยร่ำรวย
เอาไป จ้าไปเอาไป
อาจารย์
เอาอะไรวะ เอาเท้าโอ้ โหมาใหม่แล้วไปนะโอเค โชคดีโชคดีไว้หมดปัญหาดีๆอ่ะกูขอกูคุยลูกกันแล้วถ้าเกิดมีเมียใหม่มีได้นะแต่ขอให้มีดีนะรู้ป่ะภาคอีสานไม่เอานะไอ้เหี้ยภาคอื่นบ้าง ไอ้เหี้ย สงสัยจะชงกับภาคอีสานหน่อยสัตว์มึงหาเมียหน้าลีเลยจบ มันโป่งเนี่ยไอ้เหี้ยใกล้ๆไม่ต้องไปหาไกล นะ คิวต่อไป
ตอนนี้ใช้คนเดียวลูก